สำหรับทีมนี้ก็เป็นทีมสุดท้าย
หกใช่ไหมโอเค
ของวันนี้นะครับ
หกหกหกโอ้หมายเลขหกมันนี่นี่หว่า
ทีมเพชรพร้อมมิตรครับ หรือกองทัพบก
เชิญญาติโยมที่เดินทางมาก็ดีนะโยมนะ
เฮ้ยมันแชมป์วัดท่าพระนี่หว่า
เออ
เออ
อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลก็เชิญจ้าเออ
ฮะ
ต่อบุญต่อแบงค์เอาป่าลอยฟ้า
ไก่ย่างตลาดเหรอเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วจำไม่ได้
ของงานประจำปีวัดพระแดง
เออเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
อ่าน้องสาวมาอีกแล้วหนึ่งร้อยสาธุเออ
เออเปลี่ยนชื่อไปแล้ว อ๋อ
ขอทำกิจการและการเจริญนะต่อน้ำหลวงพ่อโสธรหนึ่งองค์
พอทำกิจการใหม่เปลี่ยนชื่อเลยนะ เออเดี๋ยวนี้ห่างๆไปนะ
น้องสาวตรงนี้
ปกติจะมีน้ำหม้อแกงมาเติมมานะเออ
พระหลวงพ่อโสธรจ้ะ เออ
อ่า
พระพศสองเกิดวันอ้าววัน
โต้หวานเจี๊ยบ
วันอังคารสาธุอาโชคดีจ้า
คู่สีจุกรู เออไอ้ตูนมึงมาทำไมเออ แม่ เดี๋ยวนี้ไขว้เข่าไม่ธรรมดานะตูนนะ หมูนี่ก็หาแดกไปทั่วกัน
อาเชิญญาติโยมที่เราเดินทางมาเชิญจ้า
เจอเลยประมาณหน้าดำปีเลยอ่ะได้มาฮึบ
เออ หรือจะไปกราบหลวงพ่อ ทีละก่อนหรือว่าจะจะต่อแบงค์ต่อบุญโยมนะ
เออ ไอ้อ่ะ เราไอเอ็มไม่เล่นกันมาวะแต่เอ็มเจ็ดเล่นน้อย
เออ คนละเล็กคนละน้อยแล้วแต่ศรัทธาโยมเออ
หมูรับแบกน่าดูเลย
ถ้าทำหนึ่งร้อยบาทหลวงพ่อหลวงพ่อโสธร
อ้าวหมดหมดเวลาแล้ว
วันนี้ก็เพชรพร้อมมิตรก็มาทำการแข่งขันหก
อ่า
หกท่านนะครับ วันนี้
มา เริ่มจ้า
เริ่ม แล้วครับ เริ่มแล้วครับ
อ่า
เพชรพร้อมมิตรครับ
หมดเวลาแล้วไหลครับว่า
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าจะทำคะแนนได้
ยังมีพี่น้อง
นี่
เท่าไหร่
ตามศรัทธา
ประชาชน
ฮึบ
โยมนะ
อ่า
เข้ามาร่วมบุญร่วมกุศล
ชัยยาชัยยาโอ้นี่ชาตรี
ยังมีอยู่ แล้วก็
จะมากน้อยได้
อ่
ณที่
บุญนะ
า
เขตนี้
โยม
นี่ลงมาลงแม่เมื่อคืนไปโผล่บางแพ็คมือว่าไอ้ยา
ขอเรียนเชิญนะใครยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองก็เรียนเชิญนะ
ไหลสดในลำหน้าดูหน้าเท้าสามคะแนนหมายเลขหนึ่งหมายเลขเจ็ด
เรียนทุกท่าน
หมายเลขเจ็ดและหมายเลขเจ็ดอ่า
หน้าเท้าสามคะแนน
นี่ชัยยาวัฒฐานโน
ชัยยาวัฒฐานโนกองทัพ
อ่า
เมื่อกี้
บก
ไหลไว้
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ได้กล่าวถึงเรื่องของงาน
เออ
อ่ะแล้วพ่อ
อ่
เทพระ
โสธรตรงไหน
าไม่ได้ก็ต้องให้เกียรติเขาเออ
ลูกเหมือน พระเดชพระคุณ
อ่าวันจันทร์
ต้องเรียกว่าท่านเฉลิม
หลวงพ่อพระ ครูพัฒวิริยาภ
สาธุ
เออเฮ้ย
รณ์ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระแดง
ระวังเลื่อนนะไว้แสบข้างหลังเออ
อดีตเจ้าวาด
หงายหลังมาแล้วนะที่ไหนนะ
อดีตเจ้าวาดวัดพระแดง
โอ้ไปเรียกหน้าบ้านเลยอ่ะไอ้ห่าไม่รู้ตัวล่ะ
พูดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ไม่รู้ตัวล่ะ
ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
เออ เออ เออปากตกได้เลยนะเว้ยนักกีฬาอย่าเสี่ยงนะ
ที่ได้ สัมผัสจากท่านมา
เออแต่อย่าเสี่ยงนะอนาคตไม่ไกลไหลครับ
ตั้งแต่เด็ก ไม่ได้เป็นลูกศิษย์จริงๆแต่
หมายหนึ่งสิบสองคะแนน
บิลลี่นิดนึงบิลลี่อ่า
ว่าได้สัมผัสใกล้ชิดที่รับ
เออ
ขึ้นเลยอีกนิดนึง
รับใช้
ว่า
แถวสุดท้ายแล้วเอาให้หมด
สนองงานท่านมา
ต่อแบงค์ต่อบุญก่อนโยม
ให้หมด
ได้เห็น
นะ
โอ้
บุคลิกลักษณะของท่าน
บิลลี่กว่าจะขายหมดรอบไปกูลุ้นที่ฝาเลยตั้งมา
คนละเล็กคนละน้อย
ประการแรกท่านเป็นพระที่
สอง เพื่อนละ
มีมากมีน้อยทำได้โยม
สุขุม นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นพระที่สุขุม
อะไร
พูดน้อย
อ้าว
นะ
ดอกเด็กดักดอกเด็กดักดอกแดง
เมตตาสูง
ไอ้โชคดีลูกโชค
ดอกแดง
ที่ที่
ดี
เออเฮ้ย
เห็น พูดน้อย
มันก็น่ามีคนดูน้อยอะไรครับเออ
แล้วก็
เออติดตามด้วยนะครับ
ได้เห็นสิ่งที่ท่านประกอบ
เป็น YouTube นะครับจากดอกดอกแดงนะครับเออเหมือนรู้จักป่ะ
เอาไว้ สร้างเอาไว้ในวัดพระ
อาอยากจะ
YouTube ช่อง
แดง
ต่อบุญต่อแบงค์เชิญจ้า
YouTube จากดอกแดงนะ เป็น YouTube ที่ไร้สาระที่สุดไหลครับหมายเลขห้า
ไม่ว่าจะเป็น
มันไร้สาระจริง YouTube ไอ้ดอกเนี่ยนะ
จ้าเดินจ้า
ที่จัดไว้แน่แน่คือ
นะบล็อกไปแล้ว เพื่อนรักยังบล็อกอะไร
อามากน้อยทำได้ลูกทำได้
อุโบสถ
เออ
นะอุโบสถเนี่ย
เอาพาลูกพาภรรยา
ท่านดำริให้สร้างอุโบสถ
นั่งรถ
ตอนนั้น
พ่วงข้างให้ดอกออกยูทูบ
ก็ไม่มีเงินเท่าไหร่แล้ววัดศาลาแดงไม่มีเงินเท่าไหร่
อะไรจะสองแดง ว่าเออ
ในเริ่มในขณะที่เริ่มสร้างเนี่ยมีเงินนิดเดียว
เออ หมายเลขหนึ่งเดี๋ยวเตะเตะแต่เพิ่งกลับนะครับน้าเอเขามีอะไรจะเคลียร์ครับ
ไม่กี่ล้าน ท่านก็
เชิญได้โยมเชิญจ้
ไป ดูแบบ
น้าเอ
า
ในวัดคลองขวัญมาแล้ว
มีเรื่องจะเคลียร์ด้วยครับ
ต่อแบ็คต่อมือต่อได้โยมนะ
ก็
ทั้งทีมนะครับ
มองดูรูปแบบว่า
น้าเอมีเรื่องจะเคลียร์ด้วยครับ
น่าจะสร้างลักษณะอย่างนี้
เออไอ้อาท้ากูจำไปเลยท้ากูจำมีพวกเยอะ
ก็ ดูแบบมา
อ่าเมื่อไป
เออ
แล้วก็ให้ช่าง
สักการะหลวงพ่อ
คะแนนตอนนี้
เขาออกแบบ
เอา
หกสิบสามคะแนนนะครับเพชร
ลุกหมูยิง
ต่อ
พร้อมมิตร
อ่า
มือต่อแม็กเชิญจ้า
แล้วก็ได้ว่าจ้าง
ฮึบสิบสองคะแนน
ไหลเบอร์เจ็ดอีกสิบสอง
มากน้อยทำได้
ว่า
คะแนน
นะลูกนะเออ
ได้ว่าจ้างในช่างปัญญาพุ่มโลก
ชายาวัฒฐานโนกองทัพบก
มากน้อยทำได้
เออ
นะ ได้ว่าจ้าง
อีกแล้ว
ในช่าง
อ่า
เอ
ปัญญาพุ่มโลก
ทำได้ทำไปหนึ่งร้อยสาธุ
อ ถ้าตะกร้อทีมไหนได้หมายเลขเจ็ด
อ่ะ
เป็นผู้
ไปนี่
มารับหลวงพ่อโส
นำมา
สบายใจ
ธรหนึ่งองค์เออ
ก่อสร้าง
เออ
เกิดวันไหน
ซึ่งได้รับการแนะนำจาก
ไอ้ตูนมีหกคนเหรอ เอาคนไหม
หลวงพ่อเดนวัดศรีสุดาราม
เอาคนไหมมีไหมเอาไหมเอาไหม ไอ้ปุ้มไอ้ปุ้มเอาเปล่าผมไม่เอาแกไอ้ขายเมื่อไหร่กูจะขายออกวะ
เขาแนะนำมา ถวายแล้วก็จะสร้าง
นู่นหลังหลังเหรอไอ้เหี้ย
เป็น อุโบสถ
เมื่อไหร่จะขายออกทีวะอย่าเอ้ย
เรียกว่าสูงทีเดียว
ศีรษะอีกสิบคะแนน
นะสูงใหญ่
ของหมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดศีรษะ
ในระหว่างที่กำลังจะก่อสร้างเนี่ย
เออเอา
อาเชิญ
ที่ดิน
เว้ย
จ้
ก็ที่ดิน
ลงมาลุก
า
ไม่พอนะ
เออ
พูดตามตรงว่า
ญาติโยมที่เดิน
เฮ้ย
ที่ดินไม่พอ
ทางมาก็ดีนะ
นี่
ยัง
ลง
ที่ดิน
ไม่ต่อ
หา
เนี่ย
มือต่อแม็ก
หมู
ทำการ
อ่า
เรียบร้อย
วางอุโบสถเนี่ยไม่พอ
ขอเชิญนะจ๊ะ อ่ะหนึ่งร้อยบาทมารับหนึ่งองค์
อ่า
ถ้า
ตอนนี้อันดับ
เจริญพร
สร้าง
สี่ก็
จ้า
ไปแล้วเนี่ย
อยู่ที่เจ็ดสามหนึ่ง
ไม่สวย
อ่าเกิดวันจันทร์โชคดีจ้
ก๋วยเตี๋ยวในหนวด
เพราะเพราะ
า
อ่าก๋วยเตี๋ยวตะโจ้
ว่า ที่ดินมันแคบมาก
ฮึบ ก๋วยเตี๋ยวตะโจ้เจ็ดสามหนึ่ง
เจริญพรจ้าโยม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็
เว้ย แตก
ถูกหวย
เจรจา
เว้ย
มาละ
เจ้าของที่ดินก็รับรองว่า
เออหมาบนไม่แตกเว้ย บ้า
ครอบครัว
เหรอ
ศีรษะ
ของ
เออแตกตกเลยหมูแตกตกเลย
โยมผู้ใหญ่สามารถมีคำ
เออ
นะ
ว่า
ขอซื้อที่ดินบางส่วนบริเวณนี้
อายาโยมไปทำให้คนละร้อย
บ้าอีกสิบห้า
แล้วก็ของร้อยตรี
ไปขอให้โชคดี
อ่า
ชอบกอบแก้ว
จ้า
เอ
ต่อมือต่อแม็ก
อ
ยาวชีวิต
เพชรพร้อม
เพื่อ
เราสร้าง
มิตร
ขยายเขตเพื่อจะได้
องค์สร้างกุศลเอาไว้
อีกสิบ
สร้างอุโบสถได้
เอามาหลวงพ่อ
ห้า
สวยงาม
คนละองค์
นี่เอ
เกิดวันไหนออก
ลองคิดดูนะ
อ
ทุกเที่ยวเลยนะ
โบสถ์ก็ต้องสร้าง
ศีรษะ
ที่ดินก็ต้องซื้อเพิ่ม
ไหล มาลุ่งอรุณทั้งดูวัน
แต่ได้
นี่
ทำไมในที่สุด
ลุ่งอรุณทั้งดูวันโอ้แฟนคลับเพียบเลยนี่หมายเลขสี่ผมเนี่ยเอ๊ะไปนนท์ก็มีนะอาจารย์หนุ่ม
เมื่อสรุปเรื่องค่าก่อสร้าง อุโบสถเฉพาะค่าก่อสร้าง
นนท์แฟนคลับตัวก็เลิกเลยอ่ะ
การ
เออ
หมดไปหกสิบกว่าล้าน
ตัวใหญ่กว่าแฟนพี่อ๋อยอีก
พ่อโสธรอาสาธุ
เงินมาจากที่ไหนหกสิบ
มันไปวางแผนกันแล้ว
ไปขอโชคดีกันทุกคนเลยโยมนะสาธุจ้า
มันไปวางแผนวางแผนได้ฮะมาเฟียวางแผนกันแล้วด้วย
และยังซื้อที่ดินขยายเขตวัด
เออ
ตามที่ผมกล่าวแล้วเนี่ย ครอบครัวของ
หนึ่งหนึ่งสองขณะนี้ อ่า
ผู้ใหญ่สามามีคำแล้วก็
มีคนส่งทุกปีโยมทุกปี
บ้า
ร้อยตีชอบกอบแก้วที่ซื้อขยายเพิ่มไป
ไม่กล้ากับเราเออเป็นไงล่ะ ฮึบศีรษะครับหมายเลขหก
ก็ใช้เงินตั้งหลายล้าน นะ
กูว่ากูให้มันเงินคนเดียว
แต่ขึ้นหลายล้าน
อ่าโต้งหวานเจี๊ยบ
แต่ว่าวิธีการซื้อของพ่อก็คือ
อ่าแจ๋วอ่าเจอมาเลยเขา
ซื้อเวลามีกฐินทีก็
คะแนนตอนนี้หนึ่งสอง
คุณโจกู้ภัยเหรอ
เอาเงินกฐิน
สอง
เจเลค่า
นำไปจ่าย
เพชรพร้อม
เจอยาก
เวลาจัด
มิตร
ที่ไม่มีให้เจเขาอ่ะ
งานประจำปีครั้งหนึ่งได้เหลือเงินเท่าไหร่ก็เอาเงินไปจ่าย
เออเขาบอกว่าเขานอนได้เลยทุกวันเลยมันก็โดนออกมาเลย
จะทำแต้มเข้ารอบได้ไหม
ญาติโยมขึ้นรับเดินทาง
จนในที่สุด
เออ
มาเชิญจ้า
นี้ก็ได้ที่ดิน
เชิญจ้าเออ
หมายเลขห้าเหรอตรงไหน
ส่วน
มาสร้าง
วัดศาลา
ครับหมายเลข
บุญสร้าง
แดง
ห้าหมายเลขห้า
กุศล ต่อ
อุโบสถก็เสร็จนะ
ต่อแบงค์ต่อบุญกันไว้โยม
นี่คือผลงานที่
เออ
เออ
หลวงพ่อทำ
เออ
คนละเล็กคนละน้อยตามแรงศรัทธาโยม
หลวงพ่อท่านทำทำแบบนี้
นี่
นะเออ
ทีม
เมื่อ
ไอ้แล้วเราทีมอะไรวะ
อุโบสถเสร็จ
ยามเรามีชีวิตอยู่สะสมบุญไว้โยม
รวมพวกเว้ยโอเคเว้ย
เออ ชีวิตคนเราไม่แน่นอน
ในการที่จะสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จ
อ่า
ชีวิตเราไม่แน่นอน
หมายเลขหกอีกสิบ
ก็ต้องมีพระ
คนละเล็กคนละ
คะแนน
ประธาน
น้อย
นะ
นะ
ครั้งที่สอง
ต้องมีพระประธาน
หนึ่งปี
ก็
นี่
เราจะ
ได้
อ่า
มีงาน
คุยกัน
ดูตาย
ปีหนึ่ง
ปรึกษา
ตัวนี้
หน
หารือกันว่าจะพระประธาน
เออ
มาเว้ย
เมื่อเรามีโอกาสแล
อ่าเป็นพ้ระอะไรดี
ว
เต็ม
สะ
ก็หลายคนหลายหลายคนก็
สมบุญกันเข้าไว้โยม
เออ
บอกว่าเอาเชียงแสนดิ เอาเชียงแสนชื่อดีเอาเชียง
เนี่ยนี่ ไหลทาเตหิมะ
เอาอู่ทองดิ
ว่าแบบ
นะ แต่ผลที่สุด
ครั้งที่สอง
พระเดชพระคุณ
นี่ครับ
ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิยาภรณ์บอกไม่เอา
อ่า
เอางี้ก็แล้วกัน
แบบเบอร์อะไรวะม้าบนมือเบอร์หกอะ
พระที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยก็คือพระพุทธชินราช
เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์หก ครับท่านผู้ชมเบอร์หกนี่นะครับ
แล้วก็ มีตัวอย่างที่วัดเบญจมาบพิตรเนี่ยนะ
หกเดียวนี่แหละหกคนนี้แหละโต้กับหก
วัดเบญจมาบพิตรก็สร้างพระพุทธชินราชไว้ใน
อ่า นี่แหละเสื้อเหลืองไทยกันนี่แหละลิเบโล
จตุรทิศ
ลิเบโล ลิเบโล
หลวงพ่อก็เลยบอกไป
ลิเบ
ติดต่อ
โล
ขออนุญาตจากเจ้าวาดในสมัยนั้น
ครับใคร
ผมก็จำชื่อท่านไม่ได้ว่าท่านเจ้าคุณอะไร
หมายเลขหกนี่ติดต่อได้นะครับท่านผู้ชมใครต้องการวิดีโอเอ็กวิดีโออะไรติดต่อหมายเลขหกได้
อดีตเจ้าวาดวัด พระศรีรัตนมหาธาตุ
อ่า อ่านี่คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ขออนุญาต เพื่อจำลอง
เออ ไรครับสิบสองไง
พระพุทธชินราชมาแล้วก็มาสร้างที่ เป็นพระประธานประจำอุโบสถวัดศาลาแดง
อ่า อ่า
ในการไปขออนุญาตความจริงเนี่ยนะ
ไอ้นี่หมูนะ
เขามีระเบียบ
นี่หมูนะ
ระเบียบของวัด
นี่เคเอาไปไปร้านแล้วร้านใส่เป็น
เรียกว่า
อาเชิญ
กรม
หมูหยองแล้ว
ญาติโยมนะโยมนะ
ศิลปากรเขาขึ้นทะเบียนพระพุทธชินราชไว้
เออ
อ่า
ยังไม่ต่อบุญต่อแม่ก็เชิญนะโยมนะ
ใครจะ สร้างพระพุทธชินราชได้จะต้องขออนุญาตไปขอพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อน
ครับบัตรนะครับ บัตรนาฬิกาใช่ไหม นาฬิกา
สมาร์ทวอทช
ถึงจะสร้างได้
นาฬิกาสมาร์ทวอท
แต่ว่า
ยี่สิบ เอ
ด้วย
อ
ปรีชาสามารถของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อีกสิบสองคะแนนไหลเต็มจ้า
ท่านไปหาเจ้าวาดวัด
เจ็ดนาท
พระพุทีธชินราชวัด
สองร้อยกว่าแล้ว
พระ
สุดยอด
พระศรีรัตนมหาธาตุ
สุดยอดฝีมือ
วรวิหารจังหวัดพิษณุโลก
ฝี มือ
นะ
น่า
ไปกราบขอว่า
น่าดูจริงๆครับนี่สายหวานทั้งนั้นเลยครับเพชรบุรีครับอ่า
อยากจะขอ สร้างพระ
หมาบวงมือ
สามครับ
อ่า
มาเป็นพระประธานประจำอุโบสถ เสร็จแล้วก็ทางเจ้าวาด
อมรินทร์อมรินทร์เลี่ยนชอบเอา
องค์นั้นท่านก็
มาบวกมือทาตีหิมะ
เมตตา ท่านก็เป็นเจ้าคุณท่านท่านธรรม
แม่มันเก่งเลยชุดนี้วะครั้งที่สอง
จำไม่ได้ตอนนั้นนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับขอบคุณครับเคหมูหยองราชนาวี
ท่านก็เมตตา นะเมตตาให้
มาเขาหน้ารอบชิงเอาสุดฝากด้วยนะ
บอกว่าถ้าจะสร้าง
เมื่อกี้อยู่ไม่กล้าพูดมันกลับแล้วพูดทำไม
ก็จะต้องสร้างเจดีย์ขนาดเล็กกว่า
เกลเดินกันเลยเกล
เล็กกว่า
ไหลครับไหลหมายเลขหก
พระพุทธชินราชองค์จริง
หมายเลขหกโต้ เออ
ทาง
นี่
แล้วเอาแล้วใครจะเป็นคนปั้นหล่อล่ะ
เนี่ย ห้าคนแล้วเนี่ยมาห้าคนเนี่ยมา
ก็ได้เชิญ
เหลือพี่พี่โต้งอีกคน
จ่าทวีบุรณเกตนะ
เออ ต้อยอีกคน
จ่าทวีบุรณเกตมีชื่อเสียงในในในด้านการหล่อพระพุทธชินราชทั่วโลก
มา เออต้อยหัวหน้าทีม ทีมอย่างเดียวเลยลุกมา
ก็ได้ว่าจ้างจ่าทวีบุรณเกต
เอาเว้ยหมูเว้ย โอ้เวลาดีมากแล้ว
มาเป็นคนปั้นและเป็นคนหล่อแล้วแล้วก็มาทำการหล่อที่
สองห้าศูนย์แล้ว นี่ นี่ก็เฉลิมนะอาจารย์โหน่งหมายเลขเจ็ดเนี่ย
วัดพระแดง นะ มามาทำการหล่อที่วัดพระแดง
นี่เฉลิมวัฒฐานโนนะไม่ได้เฉลิมลง
อ่าเชิญจ้าโยมเชิญจ้า
และประกาศ
พา มา
เชิญชวน
อ่า
ต่อ
มา
ประชาชน
บุญต่อ
ตบมือ
ให้ทราบว่า
แบงค์โยมนะ
หมายเลขหนึ่ง
เกิดข้างบนเล็ก
จะ
อมรินเลื่อน
นะไปกลับบ้าน
ทำการหล่อ
ชอบ
โยม
พระพุทธชินราชที่วัดพระ
เออ
กลับ
แดง
นี่ไง
บ้านนะจ๊ะ
มันเข้าถูกทางด้วยข้างหลังอาจารย์หนุ่ม
จำได้ว่าในวันที่เททองหล่อ
มากน้อยทำได้โยม
เออ
คนไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน
ข้างหลังก็หมายเลขเจ็ดก็ที่บ้านคะแนน
มาขอให้โชคดีโยมนะโชค
ไม่ทราบว่าคนมา
เออ
ดีจ้
จากที่ไหนเมื่
อาจารย์หนุ่มอย่า
า
อที่วัดพระแดงอุโบสถ
ไปเชื่อมันมากนะเดี๋ยวมันพาอาจารย์เสียนะ
วันนั้นยังเป็นภาพที่ผมจำได้ว่าแน่น
ผมบอกเที่ยว เออ อาบวกมือหมายเลขห้า
บริเวณเนี่ยบริเวณ
อา
รณ
ลาน
สาธุ
ชัยยอดยิ้ม
เนี่ย
ว่า
นะ
เออเอาเว้ย
แล้วก็
หมูเว้ย
สามารถหล่อพระ
สองเก้า
อาหนึ่งร้อยบาท
เสร็จเรียบร้อย
สองรุดมา
มารับหลวงพ่อสทหนึ่งองค์โยม
ก็ได้ ได้
มาบวก
หนึ่งร้อยบาท
นำมาประดิษฐาน
มือ
อ่า
ที่ลานจุดนี้
สามศูนย์เจ็ดเอาเลยเว้ย
เอาเกิดวันไหนลูกเกิดวันไหน
ประชาชนก็มาปิด
ครั้งที่
มารับ
ทอง
สอง
แม่หนึ่งองค์ลูก
นะปิดทองพระพุทธชินราชที่หล่อแล้ว
ว่า เหลี่ยมเพียงกอแล้วหมายเลข
นะ
ห้าหมายเลขเจ็ดทีมชาติท่านผู้ชม
และเมื่อถึงเวลาสมควรก็
หมายเลขเจ็ดในทีมชาติท่านผู้ชม
ได้ อัญเชิญขึ้นประดิษฐานบน
อา
เออ
อุโบสถ
สาธุ
นี่
ซึ่งตอนนั้นอุโบสถยังไม่เสร็จ
เออ
หรือ นี่แชมป์วัดพระท่านผู้ชมหมายเลขหก
แต่ว่าวิธีการเชิญอัญเชิญเข้าสู่อุโบสถนั้นต้องเข้าทางหน้าต่าง
หมายเลขหกหมายเลขหกถุงเท้าแดงแชมป์วัดพระ
คือไม่ได้เข้าแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ติดหน้าต่างอีกด้านหนึ่ง
เออ แหมขนมกรุบโจ้ขนมกรุบขนมกรุบ
เป็นช่องที่เว้นเอาไว้ใช้เครนยกเข้าไป นะ
ไอ้ยา
วันนั้นก็ได้กราบอาราธนา
เอ้ย ยักคิ้วแป๊บเดียวแซงหมดแล้ว
สามศูนย์เจ็ด
พ่อสมเด็จ
ไอ้ยา
ครับคะแนน
สมเด็จ
ได้ละ
ตอนนี้เพชรพร้อม
ฮึบ
สมเด็จ
ไหล
มิตร
ช่วงของทาง
โต๊ะเรียบร้อย
ทำได้อยู่สามศูนย์เจ็ดครับ
สมัยเจ้าวาดวัดปากน้ำ
เหลือเวลาประมาณโอ้โห
กรรมการมหาเถรสมาคม
เพิ่งจะผ่านไปสิบนาทีสามร้อยแล้ว
มาเป็นประธานใน
เหลือเวลา
ท่านผู้
วันนั้น
ประมาณอีก
ชม
นะ
ยี่สิบ
เออเฮ้ยยางไหลใคร
เป็นประธานในการอัญเชิญ
เก้านาทีครับ
อยู่ที่ป้ายสกอร์บอร์ดวะ
เข้าประดิษฐานในอุโบสถ นี่ก็คือความ
ของเหลิมเหรอ อ๋อเอาอย่าลืมแล้วกัน
ความ สามารถที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวปรารภ
ว่าเอามาลึกศีรษะเรียบร้อย
ให้พี่น้องประชาชนชาวพระแดงเองว่า
ไหลเรียบร้อย มาแล้วเจ้าสุดยอด
หลวงพ่อมีความสามารถ ในการที่จะทำงาน
พอลำดวนนี่ครับ
อาเชิญได้โยม
สำเร็จ
เออ
นะ
เออ
ประการที่หนึ่งซื้อที่ดิน
มาต่อบุญต่อแบงค์โยมนะ
โอ้
พี่เอียง
เชิญ
ประการ
เหรอ
จ้าสาธุ
ที่สองสร้างอุโบสถ
เออ อ๋อนี่เป็นไง
นี่โอ้โหโค้ช
สร้างอุโบสถ
อ่า
ไม่เจอกันนาน
โค้ชหรือแก่
ขอให้ครอบครัวของโยม
เนี่ยนี่คือ
ยังไหลยังไหลยัง
มีความสุขความ
ผลงานที่เห็นชัดเจน
สัมภาษณ์เลยต้อย
เจริญ อาโยมมารับหลวงพ่อสทหนึ่งองค์
และยังมี การ
ต้อยสัมภาษณ์
โยม
ที่ดิน
เลยโค้ช
เออ
ขยายเขต
สบาย
อาโยม
วัด
ดีนะ
เกิดวันไหนมารับพ่อสทหนึ่ง
ออกไปทางด้านทิศตะวันออก
พี่คอยพี่คอย
องค์จ้า
พี่คอย
สามศูนย์เจ็ดครับ
อีกจำนวน
พี่คอยอยู่บนโต๊ะกรรมการ
สิบเอ็ดนาที
ซื้อที่ดินขยายออกไปทาง
ป้า
อ่าขอให้โยมโชคดีจ้
ทิศตะวันออกำเงิน
เอ
ซึ่ง
อ
ที่ดินตรงนี้ปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งศาลาหลายหลัง
เอาแล้วนะ ว่า อันนี้ต้องบอกถึงเก้าร้อยเหมือนกันนะครับทีมนี้
นะเป็นที่ตั้งศาลาหลายหลังทีเดียว
เออ
แล้วก็
ความสามารถในกีฬาก็ได้อยู่แล้วไหลครับหมายเลขหก
ที่ดินตรงนี้เนี่ย ในวันที่สิบแปด
ครั้งที่สองสิบสองคะแนน
วันอาทิตย์ที่สิบแปดเนี่ยนะ
เออของโอ้หนีออกมาเลยเออหนีอ่ะ
สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย
เอ อ
ในการเททองหล่อ
มา
นะ
สามหนึ่ง
ช่วยกัน
ใช้พื้นที่ตรงนี้
เก้าครับ
นะพี่
ในการเททองหล่อ
อ่าในตูนในตู
รูปเหมือนพระเดช
เพชรพร้อมมิตร
นเฮ้ย
พระคุณหลวงพ่อ
บ้าโอ้โห
พระธุดงค์ปริ
ม้าบวกอีกสิบห้า
ราชนาวี
วัติวัง
คะแนน
เหมือนกันวะ
หลวงพ่อปัจจุบันตโล
ราชนาวีไทยเหมือนกันวะ
เก้า
นะวันอาทิตย์เนี่ย
เออเออ
ขอให้โยมโชคดีนะจ๊ะ
เพราะนั้นนี่ก็คือ
ราชนาวีเจอทัพบกวะเฮ้ย
ใจมากใจ
ผลงาน
ไทย
น้อย
ที่พระเดชพระคุณท่าน
ได้บุญทั้งนั้นโยม
เออเอ
ได้
แล้วแต่
หมายเลขหนึ่ง
มาทำให้
ศรัทธา
ราชนาวี
ปรากฏ
อ่าหมายเลขสี่หมายเลขหกนี่พลเรือ
เป็นรูปธรรมที่เห็นชัดเจน
ฮึบ อ่า
ผลงานอีกอันหนึ่งก็คือการยกศาลาการประเรียน
นี่สโลแกนหมายเลขสี่ครับเขามีอยู่
นะ
ได้เก็บเก็บนำส่งอ่า
การยกศาลาการประเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เออ
ได้
เอาเข้ามือ
วาจาสั่งให้ยกศาลาการประเรียน
เอาโต๊ะจ๋าลุยหน่อยจ้า
เดิมศาลาการประเรียนเป็นศาลาไม้นะเป็นพื้นไม้
เออ ไร สิบสองหูตั้งไว้
นะก็มีสภาพเก่า
เออ
ต่อมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้วาจาสั่ง
ว่า ดูตกเออ
ให้ทำการยก
สิบคะแนนหมายเลข
ศีรษะอีกสิบ
ศาลา
เจ็ด
คะแนนหมายเลขเจ็ด
การประเรียนขึ้นเป็นสองชั้น
อ่า
นะ
สาม
ยก
เอา
สี่สี่
ศาลาการประเรียนขึ้นเป็นสองชั้น
เออ โหหลังสิบห้า
เนี่ยอย่างที่เราเห็นปัจจุบัน
อ่า
ชั้นล่างก็ใช้การประเรียนได้ชั้นบนก็ใช้การประเรียนได้
เออมาบอกมือในหมู อ่า รณชัยยอดยิ้ม
เมื่อยกศาลาการประเรียนเสร็จแล้วปรากฏว่า
เต็มด้วยหมูเต็มแล้วหลังบวกมาแล้วจ้า
นะ นะ
โชคดีนะ
อีกยี่สิบคะแนนท่านผู้ชม
น้ำท่วมนะ
อ่า ตีทีเดียวไม่ต้องตีเยอะ
เกิดน้ำท่วมปีห้าสี่
เด็กกำลังซนเด็กกำลังซน
นะ ก็ได้ใช้ศาลาการประเรียนนี้เป็นที่พัก
เด็กกำลังลุง เออเอา
นะของประชาชนนะ
นี่นี่ก็ว่าหมาย
แล้วก็อุโบสถที่สร้างมันยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยดีก็
หมายเลขห้านี่ หลังบวกมือแม่
ใช้เป็นที่พักของประชาชนที่จะมาขอพึ่งพาอาศัยวัดศาลาแดง
เบอร์สี่ใจเย็นนะจ้าจีจ๋าอย่าใจร้อนจ้ะเออ
เห็นไหมเนี่ย ประโยชน์ของการที่หลวงพ่อท่านได้ทำนะ
นะ เออนี่เขาลูกอรุณเหมือนกันนะ เออรุ่นรุ่นชมยิ้มนี่ช่างสุวรรณ
มีการขยาย ปรับปรุงพระศาลาการประเรียนทางด้านทิศทิศตะวันตก
เออ เอา เออวัดรอยเท้า
โดยครอบครัวคุณลุงสิริมีธรรม
เออ ว่าอาจารย์หนุ่มเรียกแล้วเสือแล้วสิ
นะ ได้เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาทางด้านทิศตะวันตก
เออดูเอาไหมทีนี้ส่งไห
อาเจริญพร
เป็นศาลา
มอบจ
ญาติโยม
เรือนไทย
นนท์ส่งไหม
ที่เราเดินทางมา
ตรงนี้ก็
นี่ได้แชมป์
ต้อง
อ่า
เออเตะ
อนุโมทนา
อ่า
ปากด้วยบวกด้วย เออไม่ได้ลงหรอกนะ
ก็ต่อแบงค์ต่อบุญสักคนละใบ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
นะแล้วก็
แล้วแต่เราศรัทธานะจ๊ะเดี๋ยวจะไปกราบ
ผลงานต่อไป ก็คือการ
มา
นมัสการหลวงพ่อ
บูรณะ คือจริง
ลงไหมหมดเลย
อยู่ใน
ๆ
เนี่ยใส่
อุโบสถ
อุโบสถหลัง
มาเลย
ก่อน
เก่าเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบูรณะมาสองครั้ง
เออ นี่แล้วก็จะโอนเข้าไหนอ่ะวัดลวกไง
ครั้งแรก
ทะเบียนบ้านไปวัดลวกเหรอ
ครั้งแรกก็บูรณะแล้วได้กราบ ทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จะบ้า อ่าเออ ได้แล้วเรียบร้อยหมู
เสด็จเป็นองค์ประธานในการยกช่อฟ้าในครั้งที่หนึ่ง
เออป้า นี่ไง โอ้โหเด็กคนนี้มันร้ายจริงๆอ่ะ
หลังจากที่ สร้างอุโบสถเสร็จแล้วเนี่ย
ครั้งที่สอง เออบางไผ่ได้แชมป์นะจ้าบอกไว้ก่อนนะตู่นะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้บูรณะ อุโบสถหลังเก่าซึ่งได้
เออ ยังโอ้โหบริการที่หมายเออ
เปลี่ยนยก ยก เรียกว่าถอดถอนสีมาขึ้นมา
พูดตั้งแต่วันแรกเลยนะเนี่ยโต
ถอนสีมาแล้ว
บางไผ่แชมป์อบต ด้วยไม่ลงหรอกสองเอไม่ลง
ให้ยกเป็นวิหาร
ไม่ลงหรอกสองเอไม่ลงเลย
พอยกเป็นวิหารก็ได้สร้างซุ้มประตูขึ้นอีกสี่ซุ้มและก็ได้ประดับตกแต่งขึ้นมาเพิ่มเติม
ก้าวมาหน้าเท้า ได้ความเท่ากันด้วยแบบรอแบบเซ็นชื่อปั๊บ
เป็นสภาพ
อาญาติโยมที่
ตัดปุ๊บเลยฟ้าบกมือ
เป็นภาวะปัจจุบันเนี่ย
ไปกราบไหว้หลวงพ่อเทราแล้วก็
อ่า
ก่อนกลับบ้านก็แวะ
ในภาวะ
เท่า
ต่อแบงค์
ปัจจุบัน
ไหร่แล้ววะเวลาสิบสี่นาทีตัว
ต่อเงินก็เลยนะจ๊ะ เออ
สภาพ
จะสิบห้า
คนละเล็กคนละ
อีกสิบใช่ไหม
ที่มัน
น้อย
ไหลครับไหล
เปลี่ยนแปลงไป
สิบ
เชิญ
นะ
สองโอสี่
จ้า
อุโบสถที่สร้างมาตั้งเป็นร้อยปีเนี่ย
ร้อยกว่าแล้วจะห้าร้อยแล้วแล้วครึ่งเวลาทำไมมันเก่งขนาดนี้วะ
อยู่ในสภาพต่ำ ปรับปรุงไม่ได้แล้วยกเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้แล้วจะเทปูนก็ทับหมดไม่ได้
สี่สองหนึ่ง นักกีฬาครับ บาสเกตบอล
ท่านเจ้าคุณเจ้าวาดปัจจุบันก็มาดำริว่า
สี่กับหกเคยเตะบางไผ่ โอ้โหน่ารำคาญเลยแชมป์ประเทศไทยอะไรอ่ะ
จะทำการบูรณะใหม่ นะ
ไทยครับเหรอ
โดยการที่จะยกกุฏิอุโบสถหลังเก่าให้สูงขึ้นนะให้ดีได้ถูก
เออแชมป์ประเทศไทยเหรอเนี่ยเหรอ เออ เออ ฮึบหน้าเท้าหมายเลขเจ็ด
ก็หลังจากงานประจำปีเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ว่า สู่ขวัญก็ได้ใจเลยนะอบตบางไผ่นะ
ก็จะได้เริ่มดำเนินการ นะจะได้เริ่มดำเนินการ
เออ เบอร์สี่กับเบอร์หกอ่า
บวกหลังบวกว่าสร้างสร้างในมาทำการที่อุโบสถหลังเก่า
หลังลงมือกันที่สองสุดยอด เดี๋ยวให้ใครรังแกเราก็ได้
เนี่ยนะ
แหมผู้รำคาญตัวไปด้วยดิไปคุยกันนู้นเลยไอ้ห่าเออ
เป็นการบูรณะ งานประจำปีนี้ก็จะได้เงินจำนวนหนึ่งนะ
อ่าเชิญจ้าลูกเชิญจ้า
เอาเงินจำนวนหนึ่งนี้ไปบูรณะ
เอา ก็คืนนี้เลยตู่
อุโบสถหลังเก่าด้วย
เอ็มอเอ
นะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญบรรดาสาธุชน
โอ้โหคุยแบบเนี้ย โอ้โห
ที่
ไอ้แฮเขียนอเขียนเอ็มโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา
ได้ยินได้ฟังเสียงประชาสัมพันธ์นี้ มาร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่ธรรมดา
นะมาร่วมด้วยช่วยกัน
ลายแดง
มาเป็นเจ้าภาพในการบูรณะ
สีใจร้อนสีใจร้อน
นะ ในโอกาสต่อไปมาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังเก่าหลังนี้ให้
ลาย บ้า ว่าตั้งไว้ ระวัง
งดงามสวยให้
นี่
เกิดความงดงามและแข็งแรงต่อไป
เวลาดีกว่าใครเพื่อนเลยสิบหกนาที
นี่ก็ เรียนเชิญ
สองสี่แล้ว
แต่ว่า สิ่งที่จะต้องดำเนินการการต่อไปในจังหวัดงานประจำปีนั้น
ไม่เกี่ยวก็ตอนนี้ก็ว่าไฟเข่าหมายเลขสี่ไฟเข่า หมายเลขหนึ่งนี่ไม่ธรรมดา
ก็คือการเททองหรือรูปหล่อรูปเหมือน
ฮึบ เบอร์สี่แจ๋วน่า
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิริยาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดสารแดง
เบอร์สี่ไฟเข่าตลอดตรงนี้ฝีมือดีเออ ไฟเข่าก็ทีเด็ดอยู่แล้วอ้าวตั้งให้ดีโอ้โหโต๊ะแกนี้หมาไม่แดกว่ะตั้งไงว่ะตั้งไว้
ก็มีคน ทักขึ้นมาเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมต้อง ต้องทำการหล่อ
นะ ออกต้องไทยเก่าเออเอาเอา
นะ ทำไมต้องทำการหล่อมีคนทักเหมือนกัน
ฮึบไหล
นะ
หน้าเท้า
ก็
เออหลังบวก
สำหรับ เป็นธรรมดา
มือ โอ้มันแน่นอนจริงๆว่าหมูเว้ย
คนเราก็ต้องมีการทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
เออ
นะ จะทำอะไรให้คนเห็นด้วยไปทั้งหมดเราเป็นไปไม่ได้
นี่
นะก็มีคนทักเหมือนกันว่า
เอา แล้วสิบหกนาทีครึ่ง
เอ๊ะทำไมต้องหล่อ นะแต่ก็ไม่ได้มีใครไปตอบ
สองสี่แล้วสี่ร้อยสี่สิบสี่ครึ่งเวลาห้าร้อยกว่าแล้วพี่เหลิมว่า
ไม่ตอบเพราะว่า
ฮึบอ่า
เนื่องจากว่า
ข้างหลังครับสี่สิบห้าห้าสิบเก้า
เรา ในฐานะศิษยานุศิษย์
สี่ห้าเก้าครั้งที่สองไหมเจพี่เหลิม
มีพระเดชพระคุณเจ้าวาดเป็นประธาน
ฮึบ ป้า
นะ
อ่าข้างหลังโอ้ยอีกทีโอ้
คณะสงฆ์วัดสารแดงเป็นเป็น
ยไม่จะลุกเลย
คณะกรรมการ
เออ
คณะกรรมการวัดสารแดงทุกทุกคนเป็นกรรมการ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ เอาใหม่ก็ได้เออ
พี่น้องประชาชนชาวสารแดงและตำบลใกล้เคียง
อะไรว่าจ๋าว่า เตะอะไรว่าจ๋า
ได้มีน้ำจิตน้ำใจร่วมกัน
เออ นี่
และศิษยานุศิษย์
ฮึบอ่า
ทั้งมัสยิดและคฤหัสถ์
ไหลครับ
ต่างมีสมานฉันท์
ไหลเอาใจไปไข่
เดี๋ยวโยม
ร่วมใจกัน
อาญาโยมที่
เต็ม
ที่จะจัดทำ
ไหลเอาใจไปไข่เต็ม
ตามมาก็ดีโยมนะ
อ่านี่
หล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิทยาภรณ์
ฮึบมาเทียบ มาบวกมือเป็นไงตี
ไว้เป็น
ไป
อ่ารู้จัก
อนุสรณ์
พุทธราชก่อนเลยโยม
ไหม
นะ
นะ
รู้จักแป้งไหมอ่าเอา
เอาไว้เป็นอนุสรณ์ เพื่อที่
ศีรษะ
จะได้เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา
ตูน เออ ฮึบตูน
ของอนุชนคนรุ่นหลังต่อไป นะเพราะว่าคนรุ่นเราเนี่ย
เออเอา ได้เอาเรียบร้อย
อีกไม่นานนะ
เรียบร้อยศีรษะแตกไปเลย
คนรุ่นเราอย่างรุ่นผมรุ่นรุ่นของกระผมเนี่ย
ฮึบไหล เรียบร้อยไหม
อีกไม่นานฝาโลงก็เปิดแล้ว
มาทองอ่ามาบวกมือ
นะ ไม่นานหรอก
พับเพียบ
แต่ว่าเราอยู่ในยุคนี้เราต้องทำไว้เพื่ออนาคต
ว่าไง เอออย่าขยับเลยพี่เหลิมอย่าขยับพี่เหลิมขยับทำไมเรา
ทำไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า คุณงามความดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิทยาภรณ์หลวงพ่อประจวบอาสโล
มาบวกมือ อ่า มาบวกมือเต็มด้วย ว่าจะตูนเว้ย
อดีตเจ้าวาดวัดศาลาแดงได้
เออ ไอ้ห่าอยู่ราชนาวี
ทำไว้
เอาต่อกลับบ้าน
ติดสำรอง
ได้มอง
โยมนะ
ได้ไงวะ
ได้เห็นว่า
เออ
เป็นขนาด
เอา
ท่านได้
นี้อยู่
ต่อแบงค์ต่อ
สร้าง
ราชนาวีติดสำรองได้ไง
ถูกทั้งหมดแล้วก็
ถาวรวัตถุมากมายในวัดศาลาแดงซึ่งไม่สามารถจะ
วะตูน ยึดหลาโอ้ ยสวยงามเหลือเกิน
คำนวณได้
แล้วแต่ศรัทธา
หมายเลขห้าเต็มด้วย
แม้แต่สมัยก่อน
อาหนูน้อยต่อ
หลังบวก
นั้นนะ
ต่อแบงค์แบงค์
มือ